สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาวเกษตรทุกท่านนะครับที่ สนใจในการปลูกทุเรียนนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไป ชม นะครับผมต้นพันธุ์ที่ผมเตรียมไว้ลงปลูกที่แปลงนะครับ สำหรับกิ่งพันธุ์ที่ผมเลือกนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับผม นี่ครับต้นนี้นะครับ นี่ครับกิ่งนะครับ กิ่งเขาจะเป็นกิ่งกระโดงนะครับ ที่ผมจะเลือกนะครับ ผมแล้วก็ตัว ตัวตัวเสียบนะครับผมตัวยอดเสียบนะครับนี่นะครับตรง เลือกตรงสูงๆหน่อยนะครับนี่ครับ ตรงที่เขานี่นะครับ ตรงที่เขาปักนะครับ เลือกต้นที่ว่าเสียบสูงนะครับ ในส่วนตัวผมคิดว่ามัน ที่ผมปลูกอยู่นะครับ มัน โตโตเร็วนะครับผม ก็จะมีกิ่งกิ่งข้างบ้างนะครับ ที่ผมเลือกมานะครับ นี่นะครับ มีกิ่งข้างแล้วก็กิ่งกระโดงนะครับ ที่ผมเลือก แต่ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกกิ่งกระโดงมากกว่านะครับ เพราะ ทรงมัน ทรงมันสวยกว่ากิ่งข้างนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะครับผม แต่ส่วนตัวผมชอบกิ่งกระโดงนะครับ ลักษณะของต้นนะครับ ลักษณะสำหรับมือใหม่ที่ไปเลือกซื้อนะครับหนึ่งนะครับผมต้องดูใบนะครับ ว่าใบ มีโรคไหมก่อนนะครับผม ถ้าเวลาเราเอาไม้ครับมันเป็นโรคติดไม้ครับ มันจะ ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ นะครับ นี่ใบไม่ไม่ไม่ค่อยมีโรคนะครับ เจ้านี้ที่ผมซื้อมานี้เขาดูแลดีมากนะครับดู ใบเขียว หนาใหญ่เงานะครับ นะครับกำลัง แทงยอดเลยนะครับสำหรับ ต้นพันธุ์ที่ผมเลือกนะครับ ผมจะเลือกยอดที่ว่านะครับ ผลิมานิดนึงนะครับ จะจะไม่เลือกต้นที่ว่าแทงใบอ่อนออกมานะครับ เพราะ มันมันมันจะเฉานะครับ เฉาหรือเหี่ยวเหี่ยวเร็วนะครับ ผมจะเลือกต้นที่ว่าเป็นลักษณะของ ใบที่แก่ๆนิดนึงนะครับ ตันๆนิดนึงนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ มียอดออกมาเล็กน้อยตันๆนะครับ ถ้าเป็นใบอ่อนอย่างนี้ เวลาเรา ขนขนมาเนี่ยครับเอาใส่รถมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นใบ เหี่ยวนะครับ แล้วก็ จะ ไปร่วงไปในที่สุดนะครับ ต้นพันธุ์อันนี้ผม ซื้อมาในราคาสองร้อยบาทนะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทอง นะครับ นะครับ ผมก็เอามา พักอากาศไว้ก่อนสักประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ ก่อนที่จะ ลงปลูกนะครับ นะครับลำต้นต้องเป็นลำต้นตรงนะครับ ที่ผมเลือกนะครับผม นะครับ ต้นนะครับตรงนะครับ แล้วก็เสียบสูงนะครับ แล้วก็ กิ่งกระโดงนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่ กำลัง เลือกพันธุ์ต้นพันธุ์ไม่ถูกนะครับ แต่ผมแนะนำให้ไป ไปดูเองนะครับ ดีกว่าสั่งจาก ที่อื่นมานะครับ เพราะว่าเราจะเลือกได้นะครับ แต่ถ้าเราสั่งมาเนี่ยไม่รู้ว่าทางร้านเขาจะ เลือกให้ยังไงนะครับ แต่บางร้านก็เลือกให้ดีนะครับ แต่บางเจ้าก็เลือกให้ไม่ดีครับ ก็แล้วแต่ดวงไปครับ แต่ถ้าเราไป เลือกเองเนี่ย เราจะได้ต้นพันธุ์ที่ สวยถูกใจเรานะครับ อายุประมาณ เจ็ดหรือถึงแปดเดือนนะครับ ต้นพันธุ์นะครับผมผมเลือก ต้นพันธุ์ที่มาปลูกนะครับ ไม่เกินหนึ่งปีนะครับ ต้นพันธุ์ที่เหมาะสำหรับการปลูกนะครับ ก็แล้วแต่ท่านครับ บางท่านก็ซื้อต้นใหญ่ไปปลูกก็ต้องดูที่ก้นถุงนะครับ ว่ามันมี รากขดไหมครับ ถ้ามีรากขดตอนนั้นก็ต้อง ทำการตัดออกนะครับ ถึงจะลงหลุมนะครับ ถ้าไม่ตัดนี่ก็ต้นก็จะเรียกว่าต้นนั่งนะครับ ก็คือว่า จะไม่โตนะครับ ต้นพวกนั้น นะครับ ทั้งหมดนี้ผม ซื้อมาหกสิบต้นนะครับ ต้นละสองร้อยนะครับ เวลาเพื่อนๆเอามาก็ เว้นระยะห่างสักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องตั้งชิดกันมากครับ ให้อากาศเขาได้ ถ่ายเทบ้างนะครับ ต้น ทุเรียนที่เราเลี้ยงไว้ก่อนที่จะลงหลุมนะครับ ผมพักอากาศไปนะครับ มาจากต่างที่ครับก็เลยพักอากาศให้เขาแบบ ชินอากาศใน ในพื้นที่ของเรานะครับ นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับใบครับใบเขียวเข้มมากครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จะเป็น แนวทางสำหรับ ท่านมือใหม่นะครับที่ จะสนใจการปลูกทุเรียนอยู่ที่จะเลือกซื้อต้นพันธุ์นะครับสำหรับ ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ขอขอบคุณครับ